สามคนค่ะไปหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวจ่ายเอง
ไปหมดแล้วค่ะสามคนเก้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปไหนไกลนะคะใกล้จะหมดเวลาแล้ว
สนใจนะนักท่องเที่ยวสนใจนั่งรถรางเชิญด้านนี้นะคะ
ไม่ใช่หมดเวลาไปปล่อยไว้สันเขื่อนนะ
มัน
ไม่ค่ะปกติเราหมดห้าโมงแต่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเราก็เก็บให้
มันหมดเวลาแล้วล่ะค่ะ แต่ทีนี้เราเก็บเก็บนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ
ใช่ไหมโอเค เก็บตก เก็บตก
ค่ะใช่ค่ะถ้าสนใจมาใช้บริการเราซื้อตั๋วรอรถนะคะ
โอเคมานั่ง
ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวสนใจใช้บริการเราปิดให้บริการเช่นกันนะคะ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
แม่ของลูกก็ขับไปปิด
รถกอล์ฟน่าจะปิดแล้วลูกชะเง้อดูตรงนั้นนะคะถ้ามันป้ายปิดก็แสดงว่าปิดแล้ว
แล้วก็ปิดละไปนั่งทางนู้น
โอเคเดี๋ยวลง
แล้วป๋าอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเว้นระยะห่างเด้อ
เอาจะไปห่างกับใคร
อยู่ในรถสองแถวนี่ฟังเพลงก็สบายนะเนี่ย
อยากมาเย็นก็อย่างนี้
อยากมาเย็นก็มา
อะไรนะต้นสน
เก็บเดี๋ยวผีหลอก
เขาบอกมีแต่คนกินเหล้า
กินน้ำยังไงแม่ แม่
มันจะมีปัญหา.